พรยามเช้า
พรยามเช้า ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน ปฐมกาลบทที่สอง ข้อสองถึงสาม
วันที่เจ็ด พระเจ้าก็เสร็จงานของพระองค์ที่ทรงทำมานั้น ในวันที่เจ็ดนั้นก็ทรงหยุดพักจากการงานทั้งสิ้นของพระองค์ที่ได้ทรงกระทำ พระเจ้าจึงทรงอวยพรวันที่เจ็ด ทรงตั้งไว้เป็นวันบริสุทธิ์ เพราะในวันนั้นพระองค์ทรงหยุดพักจากการงานทั้งปวงที่พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างและทรงกระทำ
สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการพรยามเช้า เดือนนี้เป็นเดือนกรกฎาแล้วพี่น้องที่รักเป็นอย่างไรกันบ้างคะขอบคุณพระเจ้าที่เราตื่นขึ้นมาทุกวันนะคะมีโอกาสได้เฝ้าเดี่ยวร่วมกัน ซึ่งในเดือนนี้เราจะร่วมเฝ้าเดี่ยวผ่านพระธรรมปฐมกาลซึ่งเป็นพระธรรมฉบับแรกและเป็นจุดเริ่มต้นของทุกเรื่องราวทุกสิ่งซึ่งปรากฏในพระคัมภีร์ เช้านี้นะคะเราจะใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าผ่านปฐมกาลบทที่หนึ่งถึงสองแน่นอนว่าเป็นเหตุการณ์ที่เรานั้นคุ้นเคยกันดีนะคะเป็นเรื่องของการทรงสร้างของพระเจ้านั่นเองแรกเริ่มนะคะพระคำของพระเจ้าได้บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นว่างเปล่านะคะทุกสิ่งว่างเปล่าและแผ่นดินก็ว่างเปล่าความมืดอยู่เหนือน้ำและพระเจ้าก็ทรงเนรมิตสร้างฟ้าสวรรค์นะคะและพระองค์ก็ตรัสสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสก็เกิดขึ้นพระองค์แยกความสว่างออกจากความมืดและสร้างพืชสร้างสิ่งมีชีวิตต่างๆและพระเจ้าก็ได้สร้างสิ่งที่สวยงามและดีที่สุดนั่นก็คือพระองค์ได้ทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์นั่นเอง ทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างนั้นพระองค์ทรงเห็นว่าดีและดีเยี่ยมเสมอ เราทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งในการทรงสร้างของพระเจ้านะคะและพระองค์ก็พอพระทัยที่ได้สร้างเราทุกคนเพราะฉะนั้นบางครั้งเราอาจจะรู้สึกต่ำต้อยนะคะไร้ค่าแต่อยากจะหนุนใจและพี่น้องจงจำไว้ว่าพระเจ้านั้นมีพระประสงค์ที่ดีในการสร้างเราขึ้นมาและเรานั้นมีค่าสำหรับพระองค์เสมอบทที่สองข้อสองถึงข้อที่สามนะคะข้อนี้แหละที่สำคัญอยากจะหนุนใจพี่น้องในเช้าวันนี้ได้กล่าวเช่นนี้ว่าวันที่เจ็ดพระเจ้าก็เสร็จงานของพระองค์ที่ทรงทำมานั้นในวันที่เจ็ดนั้นก็ทรงหยุดพักจากการงานทั้งสิ้นของพระองค์ที่ได้ทรงกระทำพระเจ้าจึงทรงอวยพรวันที่เจ็ดทรงตั้งไว้เป็นวันบริสุทธิ์เพราะในวันนั้นพระองค์ทรงหยุดพักจากการงานทั้งปวงที่พระองค์ทรงเนรมิตสร้างและทรงกระทำพระเจ้านะคะทรงทำงานหกวันเนรมิตสร้างทุกสิ่งอย่างสมบูรณ์และดี และในวันที่เจ็ดนะคะ พระองค์ก็ทรงหยุดพักจากการงานทั้งสิ้นของพระองค์ และพระองค์ก็อวยพรวันที่เจ็ดนะคะ และตั้งวันที่เจ็ดนั้น และได้ทรงตั้งไว้ให้เป็นวันบริสุทธิ์ และนี่ก็เป็นข้อหนึ่งในธรรมบัญญัติสิบประการ ซึ่งพระเจ้าทรงบัญชาให้เราระลึกถึงวันสะบาโตนั่นเอง พี่น้องคะ วันสะบาโตเนี่ยสำคัญอย่างไร สะบาโตนะ มาจากภาษาฮีบรูนะคะ ซับบา ซึ่งแปลว่าพัก คริสเตียนมักจะมีปัญหากับวันสะบาโตมากที่สุด เพราะเป็นวันที่เราจะคิดว่าเอาละหกวันที่ฉันทำงาน วันที่เจ็ดเนี่ยขอพัก จริงๆก็ตรงกับความหมายของคำว่าสะบาโตนะคะ นั่นก็คือการพัก คือการได้หยุดพัก แต่การพักในวันสะบาโตเนี่ยไม่ใช่การนัดสังสรรค์หรือว่าการทำกิจกรรมบางอย่าง ใช่เราอาจจะบอกว่าเราพัก เราไปนมัสการพระเจ้า แต่เราจะต้องรู้ถึงหัวใจที่สำคัญของวันสะบาโตว่าคืออะไรด้วย อพยพบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อ สิบสอง ถึงข้อที่ สิบเจ็ด นะคะ เป็นพระบัญญัติที่ได้พูดถึงเกี่ยวกับวันสะบาโต และได้พูดถึงหัวใจที่สำคัญของวันสะบาโต ว่าจริงๆแล้วหัวใจที่สำคัญของวันสะบาโตนั้นคืออะไร หัวใจที่สำคัญของวันสะบาโตก็คือการพัก แต่เป็นการพักที่จะรู้จักพระเจ้า ระลึกถึงสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำ และการพักเพื่อเพื่อที่จะรู้ว่าพระเจ้านั้นต้องการอะไรจากประชากรของพระองค์นั่นเอง หัวใจสำคัญของการพักในวันสะบาโตนะคะ ก็คือการที่เราทุกคนน่ะพักเพื่อที่จะรู้จักพระเจ้า และระลึกถึงสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำ อพยพบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อที่ สิบสาม เนี่ยได้บอกอย่างชัดเจนเลยว่าเจ้าจงสั่งชนชาติอิสราเอลว่าจงรักษาวันสะบาโตของเราไว้ เพราะนี่จะเป็นหมายสำคัญระหว่างเรากับพวกเจ้าตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเจ้า เพื่อจะรู้ว่าเราคือยาเวห์ผู้ชำระเจ้าทั้งหลายให้บริสุทธิ์ คำถามนะคะ วันสะบาโตของเราในวันนี้มีเพื่ออะไร มีเพื่อที่เราจะรู้จักพระเจ้าจริงหรือ ไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมทั้งในคริสตจักรหรือนอกคริสตจักรสิ่งเหล่านี้ทำให้เราอยากจะรู้จักพระเจ้าจริงหรือไม่ หัวใจของสะบาโตคือการที่เราทุกคนเนี่ยอยากที่จะรู้จักพระเจ้า พักเพื่อที่จะเรียนรู้จักพระองค์ อยากจะรู้จักพระองค์มากขึ้น พักเพื่อที่จะรู้คำสอนของพระองค์มากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้มีเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ระลึกถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำเพื่อเราการรักษาวันสะบาโตนะคะ อย่างที่พระเจ้าทรงประสงค์ก็คือ เป็นการบอกว่าเราเนี่ยยังเต็มใจที่จะแสวงหาพระเจ้า เราเองยังเต็มใจที่อยากจะรู้จักพระองค์ อยากจะเข้าใจพระองค์ เรายังสนใจพระองค์ เพราะฉะนั้นในอีกแง่มุมหนึ่ง การไม่รักษาวันสะบาโตเนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงแค่เรื่องของการหยุดหยุดพัก แต่เรากำลังบอกว่าเราเนี่ยไม่แคร์พระเจ้า เราไม่สนใจที่จะรู้จักพระองค์ เราไม่สนใจที่จะอยากจะเข้าใจพระองค์ เพราะฉะนั้นนะคะ จงรักษาวันสะบาโตและรู้ถึงหัวใจที่สำคัญของวันสะบาโต หัวใจที่สำคัญก็คือเราพักใช่ แต่พักเพื่อที่อยากจะรู้จักพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ผ่านการที่เราได้มานมัสการพระเจ้าที่คริสตจักร ผ่านการเรียนพระคัมภีร์เป็นต้นนั่นเอง หลังจากนั้นนะคะ นอกจากการพักเพื่อที่จะรู้จักพระองค์แล้ว พระองค์ต้องการให้ประชากรของพระองค์เรียนรู้ที่จะมีชีวิตอย่างบริสุทธิ์ด้วยเช่นกัน พักเพื่อที่อยากจะรู้ว่าพระเจ้านั้นต้องการอะไร นั่นคือต้องการให้เรามีชีวิตที่บริสุทธิ์ การเป็นคนบริสุทธิ์ก็คือการถูกแยกต่างหากเพื่อพระเจ้าและแด่พระเจ้าเท่านั้น สิ่งที่ยืนยันว่าเรากำลังนะคะเปลี่ยนแปลงเป็นคนบริสุทธิ์ก็คือการที่มีความคิดการกระทำและความประพฤตินะคะ ความปรารถนาของเราเนี่ยหันมามีศูนย์กลางอยู่ที่พระเจ้ากับสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยมากขึ้น เมื่อพระเจ้าต้องการให้เราบริสุทธิ์เนี่ยนั่นไม่ได้หมายความว่าพระองค์คาดหวังให้เราสมบูรณ์แบบณจุดนี้หรือเวลานี้ แต่เราจะต้องตระหนักว่าเราเนี่ยถูกแยกออกมาเพื่อเป็นของพระองค์และแด่พระองค์เท่านั้นด้วยท่าทีที่ถ่อมใจ เพราะฉะนั้นนะคะพี่น้องที่รักวันสะบาโตนะคะ ทุกวันที่เรานมัสการพระเจ้าเนี่ยจะไม่เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะ เพราะการพักการหยุดพักเนี่ยนอกจากพักฝ่ายร่างกายแล้ว การพักเพื่อฝ่ายจิตวิญญาณและที่สำคัญก็คือหัวใจของวันสะบาโตคือการพักเพื่ออยากจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้น เราจะพักเพื่อที่จะเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้ามากขึ้นในชีวิตของเรา ขอให้หลังจากนี้นะคะ ทุกวันสะบาโตเป็นวันที่เราจะรู้จักแล้วก็แสวงหาการเข้าใจพระองค์มากขึ้นมากขึ้นนะคะ ขอให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าพระบิดาที่รักขอบคุณพระองค์สำหรับความรักและความหมายที่แท้จริงในวันสะบาโตที่เราทั้งหลายจะพัก พักเพื่อที่เราจะเข้าใจและเรียนรู้จักพระองค์มากขึ้นทุกวัน ขอพระเจ้าทรงให้เราที่จะให้ความสำคัญกับวันสะบาโตที่พระองค์ทรงถือว่าเป็นวันบริสุทธิ์ และพระองค์ทรงหยุดพักจากการงาน ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายแสวงหาที่จะเข้าใจและเรียนรู้ตามน้ำพระทัยของพระองค์มากขึ้น อวยพรเราทุกคนในเช้าวันนี้ในการทำงาน ในการเรียน และไม่ว่าเราจะไปที่ใดในเช้าวันนี้ ขอพระองค์ทรงอารักขาและประทานความปลอดภัยให้กับเราทุกคน ให้เรามีความชื่นชมยินดี และอยู่ในเส้นทางของพระองค์เสมอ ประทานกำลังให้กับเราทุกอย่างมอบไว้กับพระองค์ตลอดวันนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ